ลูกยิงเข็มฉีดยางูฉกเมต้าใหม่
ทงทงทงซาฮูรา มึงโดนลูกยิงเข็มฉีดยา ป้อง เข็มฉีด เข็มฉีด นี่ไงเข็มฉีดยา กาก้า อุ้ยสวยจัด กาก้าแทงลูกนี้ซานเชสเอามาดิ ลูกยิงเข็มฉีดยา ดูแล้วกันเพื่อนความพุ่งของมัน ไม่ใช่กูตั้งชื่อใหม่ งูฉกสเน็กฉก แต่ตอนนี้ขออนุญาตครับ ลูกยิง งูฉก ลูกยิงงูฉก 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 เฟกนั่นแน่ งูฉก นี่ไงงูฉก อะไร ผมจะครึ่งกับคุณนะ ดึงกลับหนึ่งที เข็มฉีดตูด กูบอกเลยลูกเนี้ย ลูกนี้หาย เข็มฉีดยา ร้องอ่ะ กูบอกเลยลูกเนี้ย เข็มฉีดยา หายดิอย่างงี้ โอเคสวย เข็มฉีดยา เขาจะต้องใช้เข็มฉีดยา นี่ไง นี่ไงเข็มฉีดยา ยิงเร็วกว่า low shot พุ่งกว่า low shot